5 Minute Podcast brought to you by
CRG Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ 15 ร้านดังจาก CRG โทร 1312 ครบจบในออเดอร์เดียว CRG we serve the best food for you สวัสดีครับ 5 Minutes Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความมาจาก Medium ครับ Three Golden Rules to Accelerate Your Learnings นะครับ โทมัส ออปปองก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมติดตามนะฮะใน Medium เขาก็มีเนี่ยรวบรวมเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟังสนุกดีนะฮะ คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โลกมันบังคับเนาะให้เราต้องเรียนทุกอย่างเร็วขึ้น มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องคือการเรียนให้เร็วนะฮะแล้วก็ปรับตัวได้เร็วเนี่ยกลายเป็นคุณสมบัติสำคัญนะของคนยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็มีวิธีคิดอยู่เหมือนกันว่าการเรียน อะไรก็ตามให้มันเร็วขึ้นเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่จริงมาก เขาบอกว่า combine learning style that play to your strengths นะฮะ คือมันมีหลายครั้งเหมือนกันนะไม่รู้คนอื่นเป็นมากแต่ผมเป็นสมมติเพื่อนไปลงคลาสออนไลน์คลาสนึงเราก็บอกอุ้ยดีมากเลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเรียนเราก็รู้สึกว่า เราเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะนะฮะแล้วเราก็รู้สึกกดดันตัวเองเพราะเพื่อนบอกว่าดีมากโหเรียนแล้วแบบเยี่ยมมากเลยเนี่ยนะผมเพิ่งเจอมาเลยแบบเคสล่าสุดเนี่ย มันก็ในสุดก็ drop ไปนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ไป ไม่ได้เรียนจนจบในคลาสนั้น ผมก็เลยมานั่งพิจารณาตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คลาสออนไลน์แบบ format ที่มันยาวๆมันไม่ค่อยเหมาะผมเท่าไหร่นะฮะผมถนัดอ่านหนังสือเอาหรือว่าดูอะไรที่มันสั้นๆนะฮะ มากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ถนัดการเรียนแต่ละแบบซึ่งอันนี้เนี่ยแต่ก่อนผมไม่ค่อยได้คิดถึงมันเยอะนะหมายถึงว่าแต่ก่อนมีอะไรเรียนแล้วก็เรียนไปตาม format นั้นเพราะเชื่อว่ายังไงเราก็คงจะเรียนได้ทุกรูปแบบแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับหลังจากทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะ กระบวนการในการเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เรียนนะเอากระบวนการที่มันถูกถ่ายทอดออกมาเช่นมันถูกถ่ายทอดมาเป็นหนังสือออนไลน์คลาสคลิปสั้นๆหรือเป็นการสอนในคลาสจริงๆนะครับ สมมติจะยกตัวอย่างแค่4อย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคือความรู้สึกในการเรียนเรื่องเดียวกันเนี่ยมันจะออกมาไม่เหมือนกันเลยบางคนอาจจะชอบออนไลน์คลาสบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือบางคนอาจจะชอบ คลิปสั้นๆในนี้เขาก็เลยบอกไว้ว่า once you know your learning strength and weakness you can choose learning strategy that plays to your strength เพื่อก็คือ คุณต้องรู้ว่าจริงๆเนี่ยอะไรเป็นวิธีการรับสารที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วเลือกอันนั้น นะฮะหรือ ในอีกกระบวนการหนึ่งก็คืออย่าฝืนมากเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าถ้าฝืนทั้งกระบวนการในการเรียนเนี่ยนะครับคือเรื่องที่คุณจะเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณนะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความเข้าใจเยอะอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปฝืนกระบวนการด้วยเนี่ย มันก็จะเหนื่อยแล้วก็ยากขึ้นไปกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอ่านหนังสือ แล้วคุณรู้เรื่องที่สุดก็อ่านหนังสือ ถ้าคุณเรียนคลาสออนไลน์แล้วรู้เรื่องที่สุดก็เรียนคลาสออนไลน์นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันที่สองครับผม seek first to understand the basic structure of the topic you choose นะครับ อีลอน มัสก์เคยกล่าวไว้ว่า I think most people can learn a lot more than they think they can. เขาคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเรียนได้มากกว่าที่ตัวเองคิดได้เยอะนะครับ They sell themselves short without trying. One bit of advice: it is important to view knowledge as sort of semantic tree. Make sure you understand the fundamental principles, that is, trunks and big branches, before you get into leaves or detail, or there's nothing from them to hang on. คือคุณต้องเข้าใจว่าความรู้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับอีลอน มัสก์บอกนะ มันเหมือนกับต้นไม้อะนะฮะคุณต้องรู้เรื่อง รากเรื้อล่วงแก่นของมันซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องไปดูเรื่องใบเรื่องใบอะไรเรื่องกิ่งเล็ก ๆ อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปดูแต่เรื่อง detail ที่มันเป็นเรื่อง ใบเรื่องกิ่งเล็ก ๆ เนี่ยนะครับ คุณจะ ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวคือคุณไม่เข้าใจ basic ของมัน ซึ่งผมว่าอันนี้โอ้โหคือจริงๆแล้วอ่านแล้วมันค่อนข้างจะกระตุกต่อมผมมากเพราะคือช่วงนี้ผมกำลังทำเริ่ม business ใหม่คือธุรกิจอาหาร ซึ่งผมไม่รู้เรื่องมาก่อนหน้านี้ แล้วผมก็ไปคิดถึงเรื่องแบบ decoration เรื่องอะไรเงี้ยเออผมเฮ้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวคุณต้องเข้าใจ basic ก่อนว่าธุรกิจอาหารเนี่ย costing มันเป็นยังไงนะฮะเนี่ยซึ่งผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ costing เป็นยังไงอะไรคือสิ่งที่คนทำให้คนซื้อไม่ซื้อนะครับ operation ยังไงความเสี่ยงอยู่ตรงไหน basic ต้องแค่แน่นก่อนนะฮะเราก็ค่อยไปที่ก้านแต่ว่าบางทีเนี่ยเราจะเห็นใบกับดอกเนี่ย ชัดกว่ามันสวยกว่านะฮะมันน่าไปศึกษามากกว่า เราก็เลยไปอยู่ตรงนั้นซะเยอะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ สุดท้ายนะฮะ give yourself plenty of time in both focus and diffuse mode. Focus mode นี่เราไม่ต้องอธิบายละก็คือคุณโฟกัสเรื่องที่คุณทำแต่เขาบอกว่าสมองคนเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้โฟกัสได้นานมากๆเพราะฉะนั้นคุณต้องมีเวลาที่เรียกว่าเป็น diffuse mode ด้วยในการเรียนรู้ก็คือปล่อยให้สมองมันไหลไปเรื่อยปล่อยให้คิดคือพูดง่ายๆคือไม่ต้องไปจำกัดมันนะฮะปล่อยให้มันล่องลอยไป มีความแบบ daydream นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระบวนการการเรียนรู้บางทีมันก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นต้องคุณต้องโฟกัสอย่างเดียวเสมอไปนะการที่คุณ โฟกัสตลอดเวลาเป็นช่วงเวลานานๆเนี่ยสมองมันก็ล้านะฉะนั้นต้องปล่อยเป็นแบบนี้บ้างเป็นพูดง่ายๆคือบางทีเนี่ยการที่คุณออกไปเดินชมนกชมไม้บ้างเนี่ยหยุดทำงานบ้างหยุดอะไรบ้างเนี่ย มันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะฮะ อาจจะกล่าวอย่างนั้นได้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast.